มาด้าฟามิเลียครับ ปีหนึ่งเก้าแปดเก้า แต่งเป็นเรโทรครับ ทรงสวยๆเลย สีรอบตัวถือว่ายังดูดีนะครับ เงาๆเลย จัดทรงใส่แม็กให้เรียบร้อย กระบะสแตนเลส มี rack สแตนเลสหลังคา ภาษีหกสี่นะครับ ยังไม่ขาดเกิน เล่มพร้อมเอกสารครบ ภายในจัดมาแล้วสวยๆนะครับ เบาะหนัง แผงประตูหุ้มใหม่ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นนะครับ ไมเกขึ้นครบหมดนะครับ แค่แอร์เย็นนี่ก็คุ้มแล้วครับ ขับขี่เมืองไทยสบายๆเลย รถทรงดีสีสวยครับ ขับขี่ดีเลย ขายกันถูกๆไปเลยครับ ประมาณนี้เลยครับ คัสซีไม่มีไม่มีผุนะครับ ล้ออะไรอยู่ครบ ช่วงล่างขับขี่ดีเลยครับ รถเลขเครื่องไม่ตรงนะครับ มี short box เลขเครื่องเก่าให้ ขอคนรับได้ไม่เรื่องเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ ขายถูกๆเอาใจสายคลาสสิก ตาเครื่องชม ติดแล้วครับทีเดียวนิ่มๆ อืม นิ่มๆนะครับ เครื่อง ตาทีเดียวติด รถยนต์นนทบุรีไซน้อยนะครับบอกว่าสวิตโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ กระบะเรโทรคลาสสิกครับ